โอเค แปดที่หนึ่งถึงแปดที่สี่ครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดที่สองครับสองสองสามสี่ห้าหกแปดที่สามครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดที่สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนิ่งครับอ่านี่คือเราไม่อยากที่จะหันไปด้านอื่นแล้วก็ปรับมาหาที่เดิมนะครับต่อไปแปดที่สี่ครับคุณครูต้องการที่ให้หนูไปเต้นด้านนี้แต่แปดหมายถึงว่าถ้าเป็นท่าอื่นอาจจะต้องเปลี่ยนจากด้านนี้ ด้านนี้ก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไหลจากนี้อาจจะเป็น reverse หรือ natural turn ได้หมดเลยอ่ะหนึ่งถึงสี่ครับแปดที่สี่ให้หนูเปลี่ยนนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดซ้ายหันทันทีนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ซ้ายหันหกเจ็ดแปดอ้าวเห็นไหมดังเออ ฝั่งนี้แล้วนะเราจะได้ดูหลังคนอื่นบ้างนะครับ โอเคห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปแปดที่สองครับสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกนิ่งครับโอ้เยี่ยมมาก คุณพี่กางเกงสีขาวเสื้อดำเพิ่งมาวันนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสักครู่จะเข้าเพลงครับห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ใส่ฟิลเข้าไป ไปหนึ่งสองสามซ้ายหันต่อเลยครับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมมากอ่ะขอเพลงเลยครับอ่ะต่อ ถามไว้ครับวอร์มไว้ เออเออ ฟรีสไตล์อยู่นะ เอาห้าหกเจ็ด
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
สอง
พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
เอาซ้ายหันไป
สมัยนิยมแล้วอยาก ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้ากันโอเค
หนึ่งสองสามสี่เอาห้าหก
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ
สองสามสี่ห้าหกเริ่มครับ
อยากมองเรื่องของชาวบ้าน
เริ่มแบบที่สอง
รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งบินต
ถูกผิดไม่ ไม่ได้
มองแล้วยังว่า
หนึ่ง
ระวังให้ดี ปากมากจริงนะ
อ่าเริ่มอ่าหนึ่งสอง
ฉันชอบอิสระเส รีอีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี
อ่าใส่ feeling เข้ามา
ถึงได้กล้า
แรงขึ้นได้ ก้าวให้ยาวขึ้นได้หกเจ็ดแปด เอาหนึ่งสองสามสี่เอาห้าหกเจ็ดแปด
วันแรกก็จะโดนสละตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
เออ
วันแรกก็จะโดนสละตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
หนึ่ง อ่ารอบนี้ขอเสียงปรบมือ
วันแรกก็เจอกันเลย โทษอายทำมองจ้องตาม
ใส่ acting เข้าไป
มองไม่พอยังจ้อให้ฟังคุยเก่งจังดังโฆษณา
เอาหนึ่ง เยี่ยมนะ
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็งามอุตส่าห์เดินตามมาเลี้ยงน้ำแฟนตา ฟองยี่ห้อไวไฟ
โอ้เยี่ยมมากปรบมือให้ดังหน่อยครับ
ใช้ประจำมา
จะได้รู้ว่าถูกจังหวะ